บทที่ยี่สิบเอ็ด ผมกำลังพันตูอยู่กับกาลเวลา แล้วมันก็รัดผมคว่ำเสียด้วยสองแขนเปล่านี่แหละ เปโดรใกล้จะจบสิ้นการบำบัดแล้ว และแยกย้ายกลับไปเม็กซิโก เป็นการถาวร ถ้าเปโดรกับอลิซาเบธไม่ได้พบกันคราวนี้ ทั้งสองหนุ่มสาวก็ต้องแยกกันอยู่คนละแผ่นดิน โอกาสที่จะกลับมาพบเจอกันอีกในครั้งนี้ ในชาติภพนี้จะโดนลบหายไปสิ้นเชิง ปฏิกิริยาซึมเศร้าของทั้งคู่กำลังจะหายขาดแล้ว อาการทางกายภาพเช่นการนอนหลับ พลังกระตือรือร้น การเจริญอาหาร ดีขึ้นมากในคนไข้ทั้งสองราย ความว้าเหว่และความสิ้นหวังจะพบกับความสัมพันธ์ที่ดี รักใคร่อาทรต่อกันเท่านั้นที่ยังคงมีอยู่ เพราะความที่เปโดรกำลังจะยุติการบำบัด ผมจึงลดความถี่ในการนับนัดหมาย ให้เหลือสัปดาห์เว้นสัปดาห์ แสดงว่าผมไม่มีเวลาเหลือมากนักแล้ว ผมจึงจัดตารางนัดครั้งต่อไปของทั้งสองคนให้มาต่อกัน ให้นัดของเปโดรต่อกับอลิซาเบธในวันนั้นเลย ใครที่เข้ามาหรือออกจากห้องทำงานของผม จะต้องเดินผ่านห้องพักแขกทุกคน ระหว่างอยู่กับอลิซาเบธ ผมกังวลแต่ว่าเปโดรอาจจะไม่มาตามนัดก็ได้ เกิดเรื่องอะไรได้เยอะแยะ รถเสียมีเรื่องด่วนเข้ามา ป่วยไม่สบายแล้วก็เลยต้องเลื่อนนัด แต่เขามา ผมเดินไปที่ห้องพักแขกกับอลิซาเบธ สองคนมองหน้ากัน ดวงตาสองคู่สบกันนานเกินกว่านาที ผมรู้สึกเลยว่าสองคนเกิดสนใจกันขึ้นทันควัน นี่คือการบอกใบ้ให้เห็นความเป็นไปได้อยู่รำไร หรือว่าผมคิดในทางที่ดีไปเองก็ไม่รู้เหมือนกัน สมองของอลิซาเบธสอดมือเข้ามาบงการอีกแล้ว บอกว่าเธอถึงเวลาต้องไป แล้วเตือนให้รักษากริยาเสียด้วย หญิงสาวหมุนตัวเดินไปที่ประตูทางออก ออกจากที่ทำงานของผมไปแล้วด้วย แย่จัง ผมคิดในใจ ผมพยักหน้าให้เปโดร เราสองคนเดินเข้าไปในห้องทำงานของผม หญิงสาวคนนั้นสวยมากเลยนะครับ เขาเอ่ยชมขณะหย่อนกายนั่งลงบนเก้าอี้หนังตัวใหญ่ เห็นด้วย ผมรีบตอบทันที เป็นคนน่าสนใจมากด้วยนะ ก็ดีครับ เขากล่าวเสียงกล้าลา ความสนใจของชายหนุ่มไปที่อื่น เขากลับไปเรื่องการยุติบำบัดเพื่อจะเริ่มต้นช่วงชีวิตต่อไปเสียที เขาผลัดการพบหน้าเพียงแวบเดียวระหว่างเขากับอลิซาเบธไปจากห้วงสมองซะแล้ว ทั้งเปโดรทั้งอลิซาเบธไม่มีใครสนใจถามไถ่เรื่องพบหน้ากันในห้องพักแขกอีกเลย ไม่มีการถามไถ่ข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ที่ผมลงทุนเข้าไปกำกับเองแท้ๆ ถ้าจะสูญเปล่าหายวับไปกับตาซะแล้ว ผมตัดสินใจลองจับนัดสองคนมาต่อกันอีกหนหนึ่ง สองสัปดาห์ถัดไป ถ้าหนนี้ผมไม่เลือกวิธีตรงๆ หรือเผยความลับด้วยการพูดกับคนใดคนหนึ่งหรือทั้งสองคนไปเลย ครั้งนี้ก็จะถือเป็นโอกาสสุดท้ายของผมแล้ว เพราะครั้งหน้าคือนัดสุดท้ายของเปโดรก่อนถึงเวลาเก็บข้าวของกลับเม็กซิโก ทั้งสองคนต่างมองกันอีก ตอนผมเดินไปส่งเธอที่ห้องพักแขก ตาทั้งสองคู่เบนมาสบกัน คราวนี้ประสานตาเนิ่นนานกว่าครั้งที่แล้วอีก เปโดรก้มศีรษะแล้วยิ้มให้ อลิซาเบธส่งยิ้มตอบ เธอลังเลไปชั่วขณะ แล้วก็หันตัวไปทางประตูเดินออกไปอีกแล้ว ไว้ใจตัวเองหน่อย ผมคิดในใจ พยายามใช้จิตเตือนอลิซาเบธให้นึกถึงบทเรียนสำคัญเอาไว้ แต่เธอจิตของเธอกลับไม่ตอบกลับผมเลย อีกแล้ว เปโดรไม่ติดตามถามไถ่เธออีกแล้ว เขาไม่ยอมถามเรื่องอลิซาเบธจนแล้วจนรอด แต่ไปหมกมุ่นอยู่กับรายละเอียดเรื่องต้องกลับไปตั้งรกรากที่เม็กซิโก เขาจบการบำบัดของตนในวันนั้นเอง บางทีชีวิตก็ไม่ได้ลิขิตให้เป็นแบบนี้ละมัง ผมนึก ทั้งสองดีขึ้นมากแล้ว ถึงแม้จะไม่สุขแท้ก็เถิด บางทีนี่ก็อาจจะถือว่าเพียงพอแล้วก็ได้ เราอาจไม่ได้ลงเอยที่การแต่งงานกับเนื้อคู่ซึ่งผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้นที่สุดก็เป็นได้ บางทีคู่แท้ของเราอาจมีมากกว่าหนึ่งคน เนื่องเพราะครอบครัวแห่งจิตวิญญาณหรือ Soul Family ของเราเดินทางมาด้วยกัน เราอาจเลือกแต่งงานกับคู่แท้ที่ผูกพันกันน้อยกว่า คนที่มีบางอย่างพิเศษมาสอนเรา หรือมาเพื่อเรียนรู้จากเรา การจำคู่แท้ของเราได้อาจเกิดขึ้นในวันข้างหน้าของชีวิต หลังจากที่เราและคู่แท้คนนั้นได้ผูกมัดตัวเองกับครอบครัวในภพปัจจุบันไปแล้ว หรือการผูกพันที่แน่นแฟ้นที่สุด มั่นคงที่สุดของเราไปเกิดกับคนที่เป็นพ่อแม่เรา ลูกเรา หรือกระทั่งพี่น้องร่วมสายเลือดของเราก็ได้ ความผูกพันที่แข็งแกร่งที่สุดของเรา อาจผูกพันกับเนื้อคู่ ซึ่งเขาและเธอยังไม่ได้มาเกิดตามเราในชาตินี้ก็เป็นได้ แต่คอยดูแลเรา คุ้มครองเราจากอีกฟากฝั่งหนึ่ง เหมือนกับเป็นเทวดานางฟ้าผู้พิทักษ์เราอยู่นั่นเอง บางครั้งคู่แท้ของเราก็ตอบสนองและยังว่างรอเราอยู่ เขาหรือเธออาจจะจำความรู้สึกหลงไหล และปฏิกิริยาร่างกายที่เราสองเคยมีต่อกันได้ จำเยื่อใยที่ลึกซึ้งแนบชิดเป็นส่วนตัว อันบอกเป็นในถึงความผูกพันกันมาตั้งหลายหลายชาติจนถึงชาตินี้ก็ได้ แต่เราอยู่กับเขาหรือเธอแล้วแสนทุกข์ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของระดับการพัฒนาทางจิตวิญญาณ Soul Development หากวิญญาณดวงหนึ่งพัฒนาน้อยกว่าและเขลากว่าวิญญาณอีกดวงหนึ่ง นิสัยความเป็นอันธพาล ความโลภ ความหึงหวง ความเกลียดชัง และความกลัวก็จะถูกดึงเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์ นิสัยโน้มเอียงเหล่านี้มีผลร้ายต่อดวงวิญญาณที่เจริญกว่า แม้ว่าจะเป็นคู่แท้กันก็ตาม แล้วทุกครั้งเราจะสร้างภาพฝันช่วยให้ตัวเองพ้นจากความจริงด้วยการคิดเองว่า ฉันเปลี่ยนเขาได้ ฉันสามารถช่วยเขาเติบโตได้ ถ้าหากเขาไม่ยอมให้เราช่วย หรือถ้าเธอทำตามใจคิด เลือกที่จะไม่เรียนรู้ ไม่เติบโต ความรักก็มีอันพังทลาย บางทีอาจมีโอกาสครั้งใหม่ในชาติภพหน้ารอเราอยู่ ยกเว้นกรณีที่เขาเกิดสำนึกตัวตื่นขึ้นมาภายหลังทันชาตินี้ การตื่นรู้ช้าเกิดขึ้นได้เสมอ หลายครั้งที่คนเป็นคู่แท้อาจตัดสินใจไม่ลงเอยแต่งงานกัน ทั้งที่เกิดตามกันมาแล้วในชาตินี้ ทั้งสองคนได้พบเจอกันอยู่ด้วยกัน จนภารกิจในการพบเจอกันเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ดังนั้นจึงแยกทางไปมีชีวิตใหม่ กำหนดการของพวกเขา แผนที่จะเรียนรู้บทเรียนชีวิตของพวกเขาตลอดทั้งชีวิตแตกต่างกัน จึงไม่อยากหรือไม่จำเป็นต้องผูกชีวิตทั้งชีวิตไว้ด้วยกัน นี่ไม่ใช่โศกนาฏกรรม เป็นเพียงเรื่องของการเรียนรู้ เราร่วมมีชีวิตชั่วอนันตกาล หากแต่บางคราวเราจำต้องแยกชั้นเรียนชีวิตคนละวิชา คู่แท้ที่กายว่างรอเราอยู่ หากแต่ใจหลับไม่รู้ตื่นนั่นต่างหาก จึงเรียกว่าน่าเศร้าแท้ และมีแต่จะทำให้เราปวดร้าวซมซาน การไม่ตื่นหมายความว่าเขาหรือเธอมองชีวิตไม่ชัดเจน ไม่รับรู้ว่าการดำรงชีวิตอยู่มีหลายระดับมากมาย การไม่ตื่น หมายถึงไม่รู้เรื่องจิตวิญญาณ ดวงวิญญาณ ปกติแล้วความนึกคิด เรื่องมีชีวิตอยู่แต่ละวันนั้น เป็นตัวกีดกันคนคนนั้นจากการตื่นหรือ awakening เราจะได้ข้ออ้างทางความคิดร้อยแปดอยู่ตลอดเวลา ฉันอายุยังน้อยไป ผมยังหาประสบการณ์มากกว่านี้อีกหน่อย ผมยังไม่พร้อมจะแต่งงานมีครอบครัวตอนนี้ คุณนับถือคนละศาสนากับฉัน หรือคนละเชื้อชาติ คนละทวีป คนละระดับทางสังคม ระดับสติปัญญาไม่เท่ากัน วัฒนธรรมต่างกัน และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดที่ยกมานี้เป็นเพียงข้ออ้างทั้งสิ้น เพราะดวงวิญญาณของคนพูดไม่ได้มีปัญหาเรื่องพวกนี้เลย ใครคนนั้นอาจจดจำปฏิกิริยาที่มีต่อกันได้ แรงดึงดูดเกิดขึ้นแน่แล้ว แต่ปฏิกิริยาที่เกิดนั้นมาจากไหนเจ้าตัวจะไม่เข้าใจ การเชื่อว่าความวาบหวาม ความดึงดูดกัน และการจำกันได้ทางวิญญาณ อย่างที่เกิดขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ ก็หาได้อีกง่ายดายจากคนอื่นที่เจอหน้าเป็นรายต่อไป ความเชื่อเช่นนี้ถือว่าหลอกตัวเองแท้ๆ เพราะเรามิอาจวิ่งเข้าไปชนคนที่เป็นคู่แท้ของเราได้ทุกวัน บางทีอาจได้เจออีกแค่คนหรือสองคนเท่านั้นทั้งชีวิตหัวใจที่งดงาม ดวงวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความรัก จึงจะได้รับรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน จงอย่ากังวลกลัดกลุ้ม เรื่องจะได้พบคู่แท้หรือไม่เลย การได้พบกันเป็นเรื่องของชะตาลิขิต พวกเขาจะต้องมาหลังจากพบกันแล้ว ฟรีวิล หรือจิตอิสระของคู่รักทั้งสอง จะเดินเรื่องจากนี้ไปเอง การเลือกทำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ทำเลย ขึ้นอยู่กับจิตอิสระของคนทั้งคู่เท่านั้น เขาเลือกกันเอง คู่ที่ตื่นน้อยอาจเลือกตัดสินใจตามสมองบัญชาความกลัวหรือจากอคติ แล้วโชคร้ายนัก ที่การตัดสินใจเยี่ยงนี้ มักจบลงด้วยหัวใจที่แตกสลาย ส่วนคู่ที่ตื่นมากเท่าไหร่ แนวโน้มการเลือกตัดสินใจโดยมีความรักเป็นที่ตั้งสูงก็ตาม เมื่อใดที่คู่รักทั้งสองต่างตื่นด้วยกัน ความสุขล้ำยากหาใดเหมือน ก็อยู่แค่เอื้อมมือคว้า ผมยังไม่พร้อมจะแต่งงานมีครอบครัวตอนนี้ คุณนับถือคนละศาสนากับฉัน หรือคนละเชื้อชาติ คนละทวีป คนละระดับทางสังคม ระดับสติปัญญาไม่เท่ากัน วัฒนธรรมต่างกัน และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งหมดที่ยกมานี้เป็นเพียงข้ออ้างทั้งสิ้น เพราะดวงวิญญาณของคนพูดไม่ได้มีปัญหาเรื่องพวกนี้เลย ใครคนนั้นอาจจดจำปฏิกิริยาที่มีต่อกันได้ แรงดึงดูดเกิดขึ้นแน่แล้ว แต่ปฏิกิริยาที่เกิดนั้นมาจากไหนเจ้าตัวจะไม่เข้าใจ การเชื่อว่าความวาบหวาม ความดึงดูดกัน และการจำกันได้ทางวิญญาณ อย่างที่เกิดขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ ก็หาได้อีกง่ายดายจากคนอื่นที่เจอหน้าเป็นรายต่อไป ความเชื่อเช่นนี้ถือว่าหลอกตัวเองแท้ๆ เพราะเรามิอาจวิ่งเข้าไปชนคนที่เป็นคู่แท้ของเราได้ทุกวัน บางทีอาจได้เจออีกแค่คนหรือสองคนเท่านั้นทั้งชีวิตหัวใจที่งดงาม ดวงวิญญาณที่เปี่ยมด้วยความรัก จึงจะได้รับรางวัลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน จงอย่ากังวลกลัดกลุ้ม เรื่องจะได้พบคู่แท้หรือไม่เลย การได้พบกันเป็นเรื่องของชะตาลิขิต พวกเขาจะต้องมาหลังจากพบกันแล้ว ฟรีวิล หรือจิตอิสระของคู่รักทั้งสอง จะเดินเรื่องจากนี้ไปเอง การเลือกทำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ทำเลย ขึ้นอยู่กับจิตอิสระของคนทั้งคู่เท่านั้น เขาเลือกกันเอง คู่ที่ตื่นน้อยอาจเลือกตัดสินใจตามสมองบัญชาความกลัวหรือจากอคติ แล้วโชคร้ายนัก ที่การตัดสินใจเยี่ยงนี้มักจบลงด้วยหัวใจที่แตกสลาย ส่วนคู่ที่ตื่นมากเท่าไหร่ แนวโน้มการเลือกตัดสินใจโดยมีความรักเป็นที่ตั้งสูงก็ตาม เมื่อใดที่คู่รักทั้งสองต่างตื่นด้วยกัน ความสุขล้ำยากหาใดเหมือน ก็อยู่แค่เอื้อมมือคว้า